สวัสดีค่ะ อ้อยพันตรีหญิงกรวรรณมีสิทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์ไทยธรรมจังหวัดชุมพร อ้อยเชื่อนะคะว่า เราผู้เป็นพ่อแม่ทุกคนนะคะ อยากจะมอบสิ่งที่มีค่ามากที่สุดให้กับลูกเรามากกว่าเงินทองและสิ่งอื่นใด นั่นคือสมองที่ดีนะคะ ความคิดความอ่านความจำที่ดีเป็นเลิศนะคะ อารมณ์ที่ดีไม่ก้าวร้าว และตั้งใจเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ลูกเราไม่ขี้เกียจตั้งใจอยากไปเรียนหนังสือเนี่ยนะคะ เป็นปัญหาที่พ่อแม่ทุกคนหลายๆคนนะคะกำลังกลุ้มอกกลุ้มใจอยู่นะคะ เรารู้กันนะคะว่าการทานปลาเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะคะ ทานปลาและสมองดีสายตาดีนะคะ แต่ประโยชน์อันมากที่สุดนะคะที่ได้จากปลาก็คือการได้จากน้ำมันที่สกัดจากปลานะคะ เพราะในน้ำมันปลาเนี่ยค่ะจะมีกรดโอเมก้า 3 นะคะ ซึ่งมี DHA สูง มีประโยชน์ในการพัฒนาการทางด้านสมองความคิดความจำนะคะไทยทำอลิอันของเราเนี่ยนะคะมีน้ำมันปลาอยู่หลากหลายรูปแบบนะคะ แต่สำหรับเด็กเนี่ยนะคะจะมีอยู่ 2 รูปแบบก็คือ Fish 40 และ Fisher Plus นะคะ และมีผู้คนมากมายนะคะ ทั่วประเทศที่ได้ใช้น้ำมันปลาของไทยทำให้กับลูกหลานและมีความประทับใจ อยากจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้พวกเรานะคะ ได้รับฟังรับชม เชิญชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันธนันทรธนาพุทธิสิทธิ์นะคะ หรือชื่อเล่นว่าผู้นะคะ ดิฉันเป็นสมาชิกไทยธรรมตำแหน่งเพชรนะคะ ก็จะมาเล่าถึงความประทับใจของน้ำมันปลาที่ดิฉันให้ลูกรับประทานนะคะ ดิฉันมีลูกสาว2คน คนโตก็อายุ18 แล้ว อยู่ม.6 แล้วนะคะ คนเล็กก็7ขวบอยู่ป.1 เรื่องของประสบการณ์ในการใช้น้ำมันปลาก็ใช้มาตั้งแต่ลูกสาวคนโตแล้ว ตอนนั้นยังไทยทำยังไม่เจอไทยทำนะคะ แต่ว่าดิฉันก็อ่านงานวิจัยเกี่ยวกับน้ำมันปลามาเยอะเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาสมองลูก แล้วก็เรื่องสมาธิ ก็ให้คนโตนี่กินมาตลอด เขาก็เป็นเด็กเรียนดีมากๆนะคะ เรียนดีมากๆ แล้วก็มีความเก่งในเรื่องของเลขคณิตกับภาษาอังกฤษ คะแนนเขาจะสูงมาก แล้วก็ได้ทุนการศึกษามาหลายทุนนะคะ แล้วพอมาถึงคนเล็ก ดิฉันเริ่มกินน้ำมันปลาตั้งแต่ท้องอายุครรภ์7เดือนนะคะ 7 เดือนที่7 เดือนที่8 เดือนที่9นะคะ การทานก่อนที่จะคลอดน้องออกมา แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ทานตอนให้นมน้องด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เขากินมาเรื่อยๆเลย คนเล็กนี่เขาจะมีความฉลาดในเรื่องของการพูดนะคะ เรื่องของจัดระบบความคิด แล้วก็เขาจะคิดเลขเร็ว แล้วก็มีความจำในเรื่องของภาษาอังกฤษเยอะมาก ตอนนี้เขาก็ได้ทุนการศึกษาเรียนดีมาทุกๆปีนะคะที่เขาเรียนตั้งแต่อนุบาล1ส่วนปีนี้เขาก็ได้รางวัลอีกนะคะ ได้เหรียญทองวิชาภาษาอังกฤษมาอีก1วิชา ก็มีความภาคภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าน้ำมันปลาของไทยทำเนี่ย ดิฉันคิดว่าความเข้มข้นของน้ำมันปลาไทยทำเนี่ยแรงที่สุดมากที่สุดแล้วในที่ฉันเคยพบมานะคะ แล้วก็มีความ ภูมิใจมากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของไทยทำแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิต แล้วก็ทำให้ ครอบครัวมีความสุขนะคะ ทุกๆคนแฮปปี้มากนะคะในเรื่องของพัฒนาการทางสมองและสมาธิของลูกๆ แล้วก็ขอขอบคุณบริษัทไทยทำอไลแอนซ์นะคะ ที่สร้างสิ่งดีๆให้กับพวกเราทุกคนให้กับชาวไทยทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
มหัศจรรย์น้ำมันปลา สมองของเด็กมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วมาก พัฒนาการทางสมองของเด็กนั้นเริ่มแต่คุณแม่ตั้งครรภ์ได้ 2 สัปดาห์ ทารกแรกเกิดมีจำนวนเซลล์สมองประมาณ 100,000 ล้านเซลล์ มีสายใยประสาทเชื่อมโยงกันถึงประมาณ 20% เมื่อเด็กเจริญเติบโตจำนวนเซลล์สมองไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่จะขยายตัวและเพิ่มสายใยประสาทเพื่อเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ทำให้มีการเรียนรู้และส่งผ่านข้อมูลสื่อสารถึงกันได้ เกิดการทำงานของสมองต่อไป โดยใยประสาทจะเกิดขึ้นมากน้อย หรือไม่เกิดขึ้นเลย ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของชีวิต การกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อม และอาหารที่สมบูรณ์ พัฒนาการทางสมองของเด็กจะเติบโตอย่างรวดเร็วมากในช่วง 3 ปีแรก และยังพัฒนาต่อไปจนเด็กมีอายุได้ 12 ปี หลังจากนั้นจะมีการพัฒนาอย่างช้าๆ ไปจนถึงอายุ 25 ปี กรดไขมันโอเมก้า 3 เป็นกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายต้องได้รับจากสารอาหาร เป็นกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายต้องได้รับจากอาหาร เนื่องจากร่างกายสังเคราะห์เองไม่ได้ กรดไขมันโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อโครงสร้างและการทำงานของสมอง จอตา และระบบประสาท เกี่ยวกับการพัฒนาและการเรียนรู้ รวมทั้งมีความสำคัญกับตับด้วย ในน้ำมันปลาจะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ประมาณ 10 ชนิด และมี 2 ชนิดที่เด่นและสำคัญคือ DHA และ EPA ซึ่ง DHA เป็นส่วนสำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์ในอวัยวะต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะที่เซลล์สมอง หากทารกได้รับปริมาณ DHA อย่างเพียงพอ จะทำให้สมองเจริญเติบโต มีการพัฒนาการทำงานของระบบประสาทและสายตาคม และถ้ามีความบกพร่องของปริมาณ DHA ในระหว่างตั้งครรภ์จนมาถึงระยะหลังคลอดใหม่ๆ จะทำให้เกิดการเสียหายอย่างถาวร ทั้งกับสมองและระบบประสาทของทารก น้ำนมแม่เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของ DHA ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณและชนิดของอาหารที่แม่บริโภค แม่ควรรับประทานปลาทะเล หรืออาหารเสริมน้ำมันปลาเพื่อให้ DHA กับบุตรในครรภ์มีรายงานทางวิชาการจากประเทศในยุโรปในปี 2006 ว่าเด็กที่รับประทานปลาทะเลหรือรับประทานน้ำมันปลาเป็นอาหารเสริมนั้นจะฉลาดกว่าเด็กที่ไม่ชอบรับประทานปลาหรือไม่ได้รับประทานอาหารเสริมน้ำมันปลาหรือโอเมก้า 3 โดยใช้วัดระดับ IQ นำมาเปรียบเทียบพบว่าเด็กกลุ่มที่รับประทานน้ำมันปลามี IQ สูงกว่าค่าเฉลี่ย IQ ของเด็กทั่วไปผลการวิจัยทางโภชนาการในประเทศอังกฤษปี 2549 พบว่าการให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาอายุระหว่าง 15-16 ปีรับประทานน้ำมันปลาเป็นอาหารเสริมทำให้คะแนนสอบดีขึ้นการให้อาหารเสริมน้ำมันปลาควรให้ตั้งแต่แม่ระยะตั้งครรภ์จากนั้นก็ให้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในเด็กวัยเรียนน้ำมันปลาเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้พัฒนาทำให้คิดได้เร็วสมองมีพลังไม่อ่อนล้าสมองมีประสิทธิภาพและเพิ่มความทรงจำมีผลการวิจัยยืนยันว่าความเฉลียวฉลาดจะเริ่มภายหลังการบริโภคน้ำมันปลาได้เพียง2ชั่วโมงขึ้นไปเท่านั้นดังนั้นถ้าจะช่วยให้สมองเด็กปราดเปรื่องตอนสอบไล่ก็ควรให้รับประทานน้ำมันปลาในเวลาเช้าพร้อมอาหาร สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Fish 40 น้ำมันปลาจากปลาทะเลลึกให้ปริมาณ DHA สูงถึง 40% โทร 02 363 7699 085 920 6609 สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Fisher Gold สารสกัดจากน้ำมันปลา DHA EPA และสารสกัดจากใบแปะก๊วยสารอาหารบำรุงสมองเพื่อความทรงจำโทร 02 363 7699 085 920 6609